สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเอสมารีวิวของเซอร์ไพรส์แม่ นะคะ แม่นอนอยู่ค่ะ คุณแม่ว่า เดี๋ยวแค่ แม่นอนอยู่นะคะ ซอร์ไพรส์แม่นะคะซอร์ไพรส์ เดี๋ยวนะคะเอาวันนี้แล้วก็มา วางไว้ตรงที่แม่นอนแล้วแม่ตื่นมาแล้วเราก็จะบอกว่านี่คืออะไรแล้วเราก็จะบอกว่านี่คือของเซอร์ไพรส์ของแม่แล้วเราจะเตรียมให้แม่ นอนสินอนปิดตา แล้วนะคะ แล้ววางไว้ที่โต๊ะนะคะ โต๊ะ ตรงนี้นะคะแล้ว เราก็จะยก เอามานะคะ แล้ว เราก็ปลุกให้แม่ตื่นนะคะ แม่ตื่นตื่น
อะไรน้องอัน
ดูตรงนี้
อะไรอ่ะ ว้าว
นี่มันคือของเซอร์ไพรส์ที่ทุกคน ที่น้องๆทุกคนกับพี่ๆทุกคนกับหนู
ที่โรงเรียนใช่ไหม
เตรียมเอา ใช่ที่เตรียมให้แม่อยู่นี่เลย
เพราะเป็นวันอะไรคะ
วันแม่ค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
มีดอกไม้มีมา
โอเคเรามาแกะเลยนะ
ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมแม่ชอบมากเลย
เพราะอะไร
เพราะ ว่ามันมีไม้ด้วยใช่ไหมเพราะว่าแม่อยาก
เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
หน้าสวย นี่ค่ะใหญ่มากเลย นี่ใหญ่มากเลยนะคะโอ้ แม่ยังหน้าดำอยู่เลยค่ะ
แม่ยังหน้าดำอยู่เลย
แต่ว่าแม่อยากใช้มาในสตรอเบอรี่
ว้าวมีดอกไม้ด้วย
อ้าวถอดเรื่องงานเนี้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
ที่คงที่ไง
เอาไปเอากรรไกรไปกรรไกรกรรไกรอยู่ตรงนั้นไกรสีส้มอยู่ตรงนั้น
ใช่ ตรง คุณแม่นี่มันของหนูนะ
ตัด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 ดีๆนะ อ้ายตัดมือแม่ <laughs> โอเค โอ้โห
อีกอันนึง โอเค ต่อไป
โอ้มีมาร์กหน้าขาวให้แม่ด้วย
ได้ค่ะ เพราะว่าคุณครูรู้ว่าแม่อยากหน้าสวย
<laughs> ก็รู้ว่าแม่อยากหน้าสวย
นี่ค่ะเอามา
อ๋อแล้วก็มีดอกไม้ให้นะคะ
แล้วเรามาแกะ
ขอบคุณค่ะ thank you
ภาษาอังกฤษเรียกว่า thank you นะคะ
ไง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
มันหนักอะไรข้างหลังคืออะไร
คืออะไรก็ไม่รู้
เอ้ยแกะอันนี้หน่อย
และ ก็เห็น
เนี่ยแกะอันนี้ออกอันนี้ออกเนี่ยแกะเนี่ยเอากล่องนี้ออกมา
แล้วเราก็ เห็นไหม
ยายอันนี้หนักมาก
คุณแม่ อันหนูที่เอาเนี้ยออกนะ โอ๊ยมันติดตรงเนี้ย
ใช่
มันเป็นสกอตเทปอ่ะ
ทำไมเขาเอาหมอนนี้ให้แม่เหรอเขาอยากให้แม่นอนพักผ่อนใช่ไหม
มันเป็น ใช่ อยากให้แม่นอนสบายสบาย้
เอ้ย โอ สบายสบายเลย
คุณแม่
ดีเลย
นี่
ออกเลย
คุณแม่จ๋าตรงนี้เราต้องแกะสกอตเทปอีกชิ้นคุณแม่คุณแม่ คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋า
เอ้ย โอ้อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้ก็ของขวัญเซอร์ไพรส์แล้ว
ไม่ใช่นี่มันกระดาษเอาไว้วางอันเนี้ย เอาไว้วางทุกอันที่ มันที่คุณครูให้อ่ะอันนี้การอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงการ์ด Happy Mother Day คือเป็นกิจกรรมที่ แม่กับที่ทางโรงเรียนเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook หรือ Instagram ใช่ไหม
ใช่เฟซบุ๊ก
แล้ว รูปไหน ถูกตากรรมการก็ได้ และก็จะได้รางวัล ปรากฏว่าเราได้ รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลใหญ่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 
<laughs>
ต่อไปเราก็จะตัดตรงนี้ค่ะ นี่
โอเค โอ้โห
นี่ ได้
เป็น อะไรอะ Drink Net Drink Net น่าจะเป็นพวกอาหารเสริมให้คุณแม่สวยๆเนาะอ่ะอันนี้แกะดินี่แกะดิ
ใช่
กันไกลกันไกลตัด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  ปรากฏว่ารูปแม่กับน้องอันได้รางวัลที่หนึ
ได้รางวัลที่ 3
่งแทน ที่หนึ่ง
หา
อุ้ยเรา มันมี3รางวัล แต่เราได้รางวัลที่หนึ่ง แต่ทุกรางวัลก็เหมือนกัน
ใช่แต่ทุกราง
เฉยๆ เพราะว่ารูปเราน่ารักที่สุดเย้เย้เย้
แม่รู้ไหม แม่รู้ไหมแต่ทุกมายัง ไม่เหมือนกันนะ มันจะเป็นลูกส้มโร watermelon สตรอเบอรี่ อะไรก็ต่างๆกันนั่นนะ
นี่แกะยังไง โอ้ นี่ไง
คุณแม่จ๋าคุณแม่ยังไม่ได้เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ คุณแม่โอ้ย ติดกันหมดเลย
โอ้ย
คุณแม่จะหนูแกะอันนี้มาให้นะ
อ๋ออ๋อแล้วเขาก็มีโอ้ย
เป็นอะไรนะ
แม่ก็จับมือเดียว อ้าว
รู้ไหมว่า แม่เนี่ยสวยอยากสวย
โอ้ย
ดูหน้าคนนี้สิสวยมาก
ว้าวนี่เลยค่ะกินแล้วสวยเขาบอกกินแล้วสวย แล้วก็มีมาร์กหน้าขาวให้แม่ด้วย
ดูคนนี้คุณแม่ดูคนนี้
ใช่ เป็นของขวัญวันแม่จากทางโรงเรียนของอันจังนะคะที่เราร่วมกิจกรรมภาพถ่ายแม่ลูกนะคะ เป็นภาพที่แม่น้องอันทำคุกกี้ให้แม่เนาะแล้วเรากินคุกกี้กันเนาะ น่ารักมาก
แล้วปรับ
โอเค6 นาทีแล้วบ๊ายบายได้แล้วมั้ง
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ชม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก
กระดิ่ง
ดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วก็ อย่าดูคลิปต่อไปกับช่องน้องอันป่าป้ามามาแฟมิลี่นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย